จังซี่ก็มาอวดเนาะแม่เด็บก็สิว่าเนาะการนี่ล่ะพี่น้องความภาคภูมิใจ เอ่อที่เราทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาสร้าง มา จังซี่ก็มาอวดเนาะแม่เด็บก็สิว่าเนาะการนี่ล่ะพี่น้องความภาคภูมิใจ เอ่อที่เราทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาสร้าง มาเนาะค่ะเนาะสั่งทางอันนี้ล่ะ ทางเน็ต อ่าสั่งทางเน็ตเอามาปลูก ก็ได้กินมาสามปีแล้วค่ะพี่น้อง ต้นละ จะว่าแพง กับบ่แพงเนาะค่ะพี่น้องอ่ะต้นละสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะปลูกสองปีเราก็ได้กินแล้ว คอกเรียบร้อย <laughs> กะเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคือเก่าคันบ่ได้เลาะก็คือจังมันขาดอีหยังไปจักพี่ดู ดูดูดู ก็คือ แม่เดบซื้อ อ่า กิ่งเพิ่นมาปลูกเนาะค่ะเนาะสั่งทางอันนี้ล่ะ ทางเน็ต อ่าสั่งทางเน็ตเอามาปลูก ก็ได้กินมาสามปีแล้วค่ะพี่น้องมาจังมาเบิ่งกันนี่ เบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่เดบจะให้เบิ่งไกลๆเนาะตรงเนี้ย กำลังอ่าซ้ำหัวไม่ขีดหลายหลายค่ะพี่น้องมึง จังซี่ก็มาอวดเนาะแม่เดบก็สิว่าเนาะการนี่ล่ะพี่น้องความภาคภูมิใจ เอ่อที่เราทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาสร้าง มาอย่างจะพามาชมมีแนว มีแนวสิมาอวดอีกมื้อนี้ <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่าเฮาเฮ็ดแนวที่เฮามักเฮาก็จะมีความสุขกับตรงนี้เนาะค่ะแม้ว่าจะเหนื่อยเนาะนี่เบิ่งเนี่ย ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออกผลนี่ หลายๆ แต่ก็บ่ทันได้มั่นใจ ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะติดหมดเนาะอืม เฮาก็ม่วงเบานะคะ มะม่วงเบา มะม่วงเบาใต้ เบิ่งแน่พี่น้อง อ่า ดอกดกดกเราชอบเนาะแต่ก่อนอ่าบ่ได้สร้างรายได้แม่เด็บกะ โพสต์กะเล่นมาตลอดเนาะอ่าเล่นเฟซอืมพอมาสร้างรายได้ ต้นละ จะว่าแพง กับบ่แพงเนาะค่ะพี่น้องอ่ะต้นละสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะปลูกสองปีเราก็ได้กินแล้วตรงนี้ คุณนะ กำลังจะติดลูกเนาะ พี่ดู ดูดูดู ก็คือ แม่เด็บซื้อ อ่า กิ่งเพิ่นมาปลูกม่วงเบานะคะ มะม่วงเบา มะม่วงเบาใต้ เบิ่งแน่พี่น้อง อ่า ดอกดกดกตรงนี้ คุณนะ กำลังจะติดลูกเนาะ พี่ดู ดูดูดู ก็คือแม่เดบซื้ออ่า กิ่งเพิ่นมาปลูกต้นละ จะว่าแพง กับบ่แพงเนาะค่ะพี่น้องอ่ะต้นละสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะปลูกสองปีเราก็ได้กินแล้วให้กินเบิ่งพูนเป็นรากไปน้ำขี้ดินสิได้เอาไม้มาค้ำไว้ค่ะพี่น้อง อืม นี่ล่ะเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้าง คอกเรียบร้อย <laughs> กะเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคือเก่าคันบ่ได้เลาะก็คือจังมันขาดอีหยังไปจักจังมาเบิ่งกันนี่ เบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่เด็ดจะให้เบิ่งไกลๆเนาะตรงเนี้ย กำลังอ่าซ้ำหัวไม่ขีดหลายหลายค่ะพี่น้องมึง อ่ะอืมสู้ๆค่ะ คอกเรียบร้อย <laughs> กะเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคือเก่าคันบ่ได้เลาะก็คือจังมันขาดอีหยังไปจักอืมกะนี่ล่ะคือจัง อ่าเฮาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่ามาสร้างรายได้กับทาง Facebook อ่ามันก็เป็นงานที่เฮามักอืมเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่เราเนาะค่ะเนาะสั่งทางอันนี้ล่ะ ทางเน็ต อ่าสั่งทางเน็ตเอามาปลูก ก็ได้กินมาสามปีแล้วค่ะพี่น้องมาจังมาเบิ่งกันนี่ เบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่เด็ดจะให้เบิ่งไกลๆเนาะตรงเนี้ย กำลังอ่าซ้ำหัวไม่ขีดหลายหลายค่ะพี่น้องมึง อืมกะนี่ล่ะคือจัง อ่าเฮาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่ามาสร้างรายได้กับทาง Facebook อ่ามันก็เป็นงานที่เฮามักอืมเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่เราอืมกะนี่ล่ะคือจัง อ่าเฮาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่ามาสร้างรายได้กับทาง Facebook อ่ามันก็เป็นงานที่เฮามักอืมเป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่เราให้กินเบิ่งพูนเป็นรากไปน้ำขี้ดินสิได้เอาไม้มาค้ำไว้ค่ะพี่น้อง อืม นี่ล่ะเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างอย่างอืม จะพามาชมมีแนว มีแนวสิมาอวดอีกมื้อนี้ <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่าเนาะค่ะเนาะสั่งทางอันนี้ล่ะ ทางเน็ต อ่าสั่งทางเน็ตเอามาปลูก ก็ได้กินมาสามปีแล้วค่ะพี่น้องน่ะอืมสู้ๆค่ะ ตรงเนี้ย พูนะ กำลังจะติดลูกเนาะ แล้วจ้านั่งคุกเข่าเก็บเอาเลยเวลาเก็บ <laughs> เป็นหลากๆน้ำขี้ดินปีกายก็ได้อืมสะออนอืมสะออนพี่น้อง นี่ล่ะ <laughs> จังสี่ก็มาอวดเนาะแม่เด็บก็สิว่าเนาะการนี่ล่ะพี่น้องความภาคภูมิใจ เอ่อที่เราทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาสร้าง มาผลให้กินเบิ่งพูนเป็นรากไปน้ำขี้ดินสิได้เอาไม้มาค้ำไว้ค่ะพี่น้อง อืม นี่ล่ะเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้าง <laughs> จังสี่ก็มาอวดเนาะแม่เด็บก็สิว่าเนาะการนี่ล่ะพี่น้องความภาคภูมิใจ เอ่อที่เราทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาสร้าง มานี่ หลายๆ แต่ก็บ่ทันได้มั่นใจ ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะติดหมดเนาะอืม เฮาก็ตรงเนี้ย พุ่นนะ กำลังจะติดลูกเนาะ อ่ะอืมสู้ๆค่ะ เฮาเฮ็ดแนวที่เฮามักเฮาก็จะมีความสุขกับตรงนี้เนาะค่ะแม้ว่าจะเหนื่อยเนาะตรงเนี้ย พุ่นนะ กำลังจะติดลูกเนาะ นี่เบิ่งเนี่ย ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออก จังซี่ก็มาอวดเนาะแม่เด็บก็สิว่าเนาะการนี่ล่ะพี่น้องความภาคภูมิใจ เอ่อที่เราทำสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาสร้าง มาจังมาเบิ่งกันนี่ เบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่เด็บจะให้เบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งเนี่ย กำลังอ่าซ้ำหัวไม่ขีดหลายหลายค่ะพี่น้องมึง นี่เบิ่งเนี่ย ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออกเบิ่งเนี่ย พุ่นนะ กำลังจะติดลูกเนาะ ต้นละ จะว่าแพง กับบ่แพงเนาะค่ะพี่น้องอ่ะต้นละสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะปลูก สองปีเราก็ได้กินแล้วจ้านั่งคุกเข่าเก็บเอาเลยเวลาเก็บ <laughs> เป็นหลักๆน้ำขี้ดินปีกายก็ได้อืมสะออนอืมสะออนพี่น้อง นี่ล่ะแล้วจ้านั่งคุกเข่าเก็บเอาเลยเวลาเก็บ <laughs> เป็นหลักๆน้ำขี้ดินปีกายก็ได้อืมสะออนอืมสะออนพี่น้อง นี่ล่ะ เอิม มันอันนี้ออกหมากออกผลให้เฮาได้กินเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะ นี่ล่ะ สองปีซื้ออันนี้สั่งเพิ่นมาจังมาเบิ่งกันนี่ เบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวแม่เด็ดจะให้เบิ่งไกลๆเนาะตรงเนี้ย กำลังอ่าซ้ำหัวไม่ขีดหลายหลายค่ะพี่น้องมึง นี่ หลายหลาย แต่กะบ่ทันได้มั่นใจ ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะติดหมดเนาะอืม เฮาก็เนาะค่ะเนาะสั่งทางอันนี้ล่ะ ทางเน็ต อ่าสั่งทางเน็ตเอามาปลูก ก็ได้กินมาสามปีแล้วค่ะพี่น้องอย่างจะพามาชมมีแนว มีแนวสิมาอวดอีกมื้อนี้ <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่านี่เบิ่งเนี่ย ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออกผล คอกเรียบร้อย <laughs> กะเลาะสวนค่ะพี่น้อง <laughs> เลาะสวนคือเก่าคันบ่ได้เลาะก็คือจังมันขาดอีหยังไปจักนี่เบิ่งเนี่ย ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออกนี่เบิ่งเนี่ย ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออกปีดู ดูดูดู ก็คือ แม่เด็บซื้อ อ่า กิ่งเพิ่นมาปลูกตรงนี้ พุ่นนะ กำลังจะติดลูกเนาะ ต้นละ จะว่าแพง กับบ่แพงเนาะค่ะพี่น้องอ่ะต้นละสองร้อยห้าสิบบาทอ่ะปลูกสองปีเราก็ได้กิน อ่ะเพิ่นเปิดให้สร้างรายได้อืมมันก็ดีพี่น้องอ่ะผู้ใดบ่ทันได้เปิดโหมดมืออาชีพก็ฟ้าวเปิดเด้อค่ะพี่น้องเนาะมันสิเสียเวลาอย่าซ่าคนให้กินเบิ่งพูนเป็นรากไปนำขี้ดินสิได้เอาไม้มาค้ำไว้ค่ะพี่น้อง อืม นี่ล่ะเห็นแล้วก็มีความสุขเนาะสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเฮาเฮ็ดแนวที่เฮามักเฮาก็จะมีความสุขกับตรงนี้เนาะค่ะแม้ว่าจะเหนื่อยเนาะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบา มะม่วงเบาใต้ เบิ่งแน่พี่น้อง อ่า ดอกดกดกนี่เบิ่งแน่ ปลูกมาปีที่สองเพิ่นก็ออกลูกออกมะม่วงเบานะคะ มะม่วงเบา มะม่วงเบาใต้ เบิ่งแน่พี่น้อง